กำลังอัด i ี้ซึลไม่วิ่งไม่วิ่งลูกไม่วิ่ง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 กลับบ้านแล้ว พูดจาไม่น่ารักเลยนะไม่เ้กี้ไม่พูดเรื่องอย่างนี้ไม่ดีไม่เ้เป็นแบบนี้อนี้กี้อ่ะไม่น่ารักเลยนะกี้อ่ะกี้ชอบดุ so u c กี เสียงดังนาลูกอากิชอีอากีอากอากออกกำลังกายเป็นค่ะอากิออกกำลังกายเป็นมะอยอ่ะออกอ่ะเออนี่ไงนี่ออกกำลังกายสามสี่ห้าหก ใครจะใครจะได้มากกว่ากันเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าจีโอยกไม 10, 10, 10, okay. 2> 2, 2, ่ขึ้นเหนื่อยไหมอะไรอีกอะไรอีกอากิไม่ไหวอากิทำไม่ได้อากิทำไม่ได้สู้จีโอไม่ได้ เฮ้ยอย่าไปนั่งทับเขาสิดูดูจีโอได้ตั้งเก้าโอ้จีโอได้ตั้งเก้าวิดพื้นใช่ไหมได้ตั้งเก้าเนี่ยเก้าสีโอเค I roll one two three เก้าสีถอยหลังไปนิดนึงถอยหลังไปนิดนึงถอยไปนิดนึงเออแบ็คไปเออ โอเคน้วหนึ่งสองสามสี่ห้าเปดเก้าสิบวยไหมเ้นเต้นเต้นโอ้โอเต้นไม่เป็นอยู่ละวจีโอเต้นเป็นไหมโอ้เต้นเป็นเต้นเป็นจีโอเต้นเป็นด้วยดูจีโอดูจีโอเต้น ทำไมยูต้องถือไอ้แผตลอดเวลาเอาเพลงอะไร say yes ล่ะเอา say yes ล่ะโอเคจะเต้นแล้วนะคะสองคนนี้จะเต้นอากิกับจิโอเต้นสวย เต้นดีๆสิคบบิ่จะไม,ไม่ออกให้แมพูดอย่างนี้เสร็จเลยแมพถ่า,ายมาดีดเลยพอมาพูดจ้าไม่พร้อมไม่อยากโพสแล้วพูดดีๆสิไม่งั้นไม่อยากโพสนะจ้าอ้าว <c oughs> อคก,กีไมไหมอีอกคกีมล้มล้มเร็วแล้วจีอช่วยเลยเฮลเฟลเอร์ลโอเคกูจับไม่ไม่หยุดแล้วระวังนะลูกระวังหัวนะไม่ไม่คืออะไร Hold พักเหนื่อยก่อนอ๋อท่านี้เหรอท่านี้ลองหัวทิมนะท่าลิงกระโดดลิงโลด,ดโอ้อย่าโดดนะเกี่โด,ดนะห้ามพูดเรื่องไม่เพราะห้ามพูดไม่ดี อากิพูดไม่ดียายก็ไม่ถ่ายอากิพูดไม่เพราะก็ไม่น่ารักนะคะโอเคมาเซบายได้ละจบละ <Bye. S 1> มาบายบายดีๆมาอากิมาเซบายอุ๊ยอากิหายไปไหนอะ <c oughs> เดี๋ยวระวังนะตัวอะไรมันอยู่ในนั้นนะมากัดนะระวังสเล็กนะ ระวังเดอะสเนกนะมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยอากีบายบายได้ละจะปิดละอากีเป็นเบร์อากีเป็นเบร์ แปลว่าอะไรภาษาไทยอ่ะถามพี่เบฟเป็นอะไรนะหมีเหรออ๋อแบรแบรแบรมีหมีมันไม่หัวทิ่มอย่างนั้นหรอกมันเดินอันนั้นไม่ใช่หมีแล้วนั่นหมาแล้วอากิเป็นแมว ค่อยๆค่อยๆอากีเป็นเด็กโซนทำไรทำอันนั้นอยู่เบาๆไหนได้ไหมเบาๆไหนได้มันดึกแล้วนะเนี่ยโอเคเบาๆไหตัอยาอากีตัอากีตัอากีตัวได้บอกเบาไม่ไม่เบาเลยเบาไม่มีเบาอากีตัอากีชัด